ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้นะคะ จากพระธรรมมาระโกบทที่ 7 ข้อที่ 10 ค่ะ บันทึกว่า เพราะโมเสสสั่งไว้ว่าจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้า และใครประณามบิดามารดาจะต้องมีโทษถึงตาย ข้อคิดจากพระวจนะนะคะ หลักปฏิบัติต่อพ่อแม่นะคะ หลักปฏิบัติต่อพ่อแม่ประการที่1ก็คือว่าลูกเนี่ยจะต้องให้เกียรติพ่อแม่ของตน ย้ำอีกครั้งทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง ทั้งเรื่องของความคิดคำพูดการกระทำกริยาแล้วก็ท่าทีภายในก็ตามนะคะ ในประการที่2อย่าประณามหรืออย่าทำให้พ่อแม่ของตนเนี่ยเสียเกียรติ ไม่ว่าจะเป็นการดูหมิ่น ไม่ว่าจะเป็นการดูถูก ทั้งด้วยคำพูด ทั้งด้วยสายตา ทั้งด้วยเรื่องของการกระทำและในประการที่3นะคะ ลูกดีจะรับพระพรที่มาจากพระเจ้า ส่วนลูกชั่วจะรับภัยที่มาจากพระองค์เช่นเดียวกัน พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่ามีโทษถึงตาย ตายตรงนี้เนี่ยเป็นทั้งเรื่องของตายจริงก็คือจะอายุสั้น และเป็นเรื่องของการที่พระพรตายจากชีวิตของคนคนนั้นด้วยนะคะ อธิษฐานด้วยกันให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่มาเตือนสติแล้วก็หนุนใจในคนที่เป็นลูกๆขอให้เราได้มีหลักปฏิบัติต่อพ่อแม่ของเราอย่างถูกต้อง เราจะให้เกียรติเราจะให้ความเคารพทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราจะไม่ประณามและจะไม่ทำให้พ่อแม่ของเราเสียเกียรติด้วยประการทั้งปวง ขอให้พระวจนะตอนนี้สำเร็จในบรรดาลูกๆของพระองค์ เราขอบคุณพระองค์เราจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ